คือเห็ดระโงกเขาเรียกเป็นราชาแห่งเห็ด เป็นเห็ดที่มีรสชาติอร่อยหอม ชุมชนชาวบ้านก็จะเข้าไปเก็บในป่าธรรมชาติ เขาก็จะมาเป็นอาหารเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดมันได้เยอะ เขาก็สามารถขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชนเขาได้ด้วยครับ
ช่วงฝนล่ะค่ะ ช่วงฤดูฝน เห็ดออก บางคนเพิ่นก็หาขาย เพิ่นไปไต่เอาก็มีค่ะ ตอนกลางคืน แต่พวกที่หารับประทานเองก็สิไปแต่เช้า ลำบากค่ะ ไปหาไกลซุมื้อนี้ แต่แต่ก่อนบ่ไกลค่ะ ซุมื้อต้องไปไกล ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยค่ะ ข้ามเขาสองลูกค่ะ
บริเวณนี้เป็นพื้นที่ป่าที่ติดชายแดนนะครับ การเดินทางค่อนข้างลำบากนะครับถ้าคนที่ไม่คุ้นชินก็จะมีการหลงป่า เห็ดในธรรมชาติมันก็คาดเดายาก บางคนเดินทั้งวันก็ไม่ได้ก็มี แนวคิดที่เราทำก็คือยกอาหารจากป่านะครับ ให้มาอยู่ในพื้นที่ของตนเอง ไม่ต้องเข้าไปในพื้นที่ป่า เราก็เลยทดลองเอาตัวเชื้อเนี่ยใส่ในไม้ยางนาเห็ดระโงกนี่เป็นเชื้อราไมคอไรซาชนิดหนึ่งที่มีความเกี่ยวพันกับระบบรากของกล้าไม้วงยาง ก็คือตัวเชื้อราตัวนี้เขาจะไปเกาะที่ระบบราก แล้วเขาก็จะอิงอาศัยกับระบบรากพืชนะครับ นี่เป็นรากฝอยของกลุ่มไม้วงยางนะครับ ที่ก่อให้เกิดเห็ดระโงก ก็คือตัวเชื้อราไมคอไรซาของเห็ดระโงกเนี่ยเข้าไปอิงอาศัยอยู่กับปลายรากตัวนี้นะครับ พอสภาพอากาศเหมาะสม ความชื้นเหมาะสมเขาก็จะก่อดอกเห็ดขึ้นมาให้เป็นเห็ดระโงกให้เราได้รับประทานครับ จากที่เราทดลองจะขึ้นกับกลุ่มไม้วงยางเป็นหลัก ไม้กลุ่มวงอื่นยังไม่เห็นมีเห็ดระโงกขึ้น ขั้นตอนแรกก็คือเราจะเตรียมกล้านะครับชำกล้าไม้นะครับ ดูแลจนกล้าไม้เจริญเติบโตนะครับ ได้ขนาดเกิน สามสิบ เซนแล้วนะครับ เราก็จะนำเชื้อเห็ดที่เราเตรียมเอาไว้เข้ามาหยอด เราก็จะนำเห็ดระโงกนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำเปล่า ควรจะเป็นน้ำฝนหรือน้ำบ่อไม่ควรเป็นน้ำประปานะครับ สัดส่วนที่เราใช้ก็คือน้ำ ยี่สิบ ลิตรกับเห็ด หนึ่ง กิโลกรัม คือเราจะใช้มือขยำเลยครับ ขยำให้ละเอียด เอาลงในน้ำแล้วก็ขยำใส่น้ำเลย วิธีการหยอดจะใช้สลิงดูดเชื้อ แล้วก็เอาไปลงในก้า แล้วก็จะใช้ไม้นะครับ จิ้มดินที่ถุงให้เป็นรู เพื่อที่จะเวลาเราหยอดเชื้อมันจะได้ลงเข้าไปข้างใน แต่ถ้าปริมาณเยอะนะครับ เราก็จะใส่บัวรถลดเข้าไปในแปลงในแปลงกล้าจะได้ประหยัดเวลา พอเราหยอดเชื้อแล้วเราก็เอาไปปลูกเนี่ย สี่ถึงห้า ปีเราก็จะมีเห็ดไว้รับประทานได้แล้วครับ อันนี้เป็นเห็ดระโงกขาวนะครับก็คือ ระยะตูมแล้วก็เขาจะขึ้นบานถ้าเขาบานลักษณะนี้ครับสปอร์เขาก็จะร่วงไปส่วนหนึ่งสปอร์จะอยู่ใน ในครีบนะครับที่เป็นครีบครีบเหมือน ครีบป่าเนี่ยครับ ทุกครีบจะมีสปอร์อยู่หมดเลยครับ พอบานสักระยะเนี่ยเขาก็จะร่วงไปอยู่เป็นเชื้ออยู่ตรงนี้ต่อไป
ในศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับเรามีองค์ความรู้ในนี้เยอะเลยนะครับมีหน่วยงานร่วมบูรณาการอยู่ในนี้สิบสี่หน่วยงาน แต่ละหน่วยงานเนี่ยนำองค์ความรู้ที่ได้มีการศึกษาทดลองค้นคว้าวิจัยจนประสบความสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เอามารวบรวมไว้ในศูนย์แห่งนี้แล้วก็ให้เกษตรกรเนี่ยนำองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้ไปขยายผลในพื้นที่ของตนเองการเพาะเห็ดระโงกในไม้วงยางเป็นงานของงานป่าไม้นะครับที่ประสบผลสำเร็จที่สำคัญเลยครับเป็นการสนองพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงเรื่องของคนอยู่กับป่านะครับพึ่งพิงป่าอาศัยซึ่งกันและกันนะครับมีอาหารที่สามารถนำมาผลิตรับประทานในครอบครัวที่เหลือก็จำหน่ายสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับเขาได้ด้วยนะครับ
การขยายผลสู่ประชาชนเราทำจุดเรียนรู้คือเป็นแปลงสาธิตสำหรับให้พี่น้องประชาชนหรือหน่วยงานราชการที่สนใจเข้ามาดูงานแล้วก็แจกจ่ายตัวกล้าไม้ที่เราใส่เชื้อเห็ดไว้แล้วนะครับให้พี่น้องประชาชนเอาไปปลูกพร้อมทั้งให้คำแนะนำวิธีการปลูกวิธีการดูแลระยะเวลาที่เห็ดจะขึ้นนะครับ
อยากได้ต้นไม้มาไว้อยู่บ้าน เพราะว่าเวลาอากาศร้อนๆมาเราก็สิได้มาอยู่ในร่มในหยังสินะคะ มีอากาศหายใจแบบสดชื่นแจ่มใสนะคะ เป็นความสุขทางใจนะคะ พอเข้ามาในสวนเราแล้วก็มาพ้อเห็ดพ้อหยังโอ้ยก็มีความสุขค่ะ